ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่ผัดลงไปเลย อันนี้ไม่มีปลาหมึกกรอบนะ ปกติจะใส่ปลาหมึกกรอบ นี่เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ผัดทีเดียวเลย ตอนนี้ไฟแรงได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวลงไปนะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ครับก๋วยเตี๋ยว หนึ่งกิโลผัดทีเดียวเลยครับ เอา กระเด็น ผัดเส้นสุก เส้นดำๆเลยนะ เดี๋ยวยางตรงนี้ น้ำมันครับ ใส่ซีอิ๊วขาวสัก ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ตอนนี้เราใส่ต้นหอมนะครับ ตอนนี้ชิมดูนะครับ ใส่อีกหนึ่งช้อนครับ มันยังไม่มี ตำหนักเขาผัดเป็นจานๆเล็กๆนะแต่นี่ เราผัดทีเดียวเลยครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ตำหลักมันต้องเอา ออกนะครับ นี่กระเด็นมาตรงนี้เลยเนาะ อ่ะเข้าไปใหม่ครับ เราผัดกระทะใหญ่ มันก็เลยเละแบบนี้ครับ มันเหนียวมากเลย ถ้าจะให้สวยก็ผัดทีละจานนะครับ อันนี้มัน <coughs> ผัดทีเดียวเยอะครับ ตักเสิร์ฟครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นี่ สำหรับก็จะมี ผักกาดไว้ข้างๆนะ นี่ ไก่หน่อย นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะ ก็เลย ได้แบบนี้ครับ ต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับ ซอสพริก กินกับซอสพริก